สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดไพ่ให้กับคนโสด คนโสดวันอังคารนะคะ ตัวไพ่เนี่ยจะมีพลังงานในช่วงของเดือนธันวาคมปีหกหนึ่งจนถึงมกราปีหกสองนะคะ ถ้าใครเปลี่ยนสถานะคนโสดเป็นคนมีคู่ก็ดูคลิปติดตามคลิปได้ทุกเดือนนะคะ ส่วนใครนะคะที่มาดูวันนี้แล้วคิดว่าสองเรื่องสองกรณีที่กำลังจะพูดไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะถ้ายังไงลองติดตามคลิปต่อไปก็คือช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มาดูกันนะนะคะว่าเรื่องราวต่อไปอาจจะเป็นเรื่องของคุณก็ได้เนาะ ไพ่ห้าใบหลักของคุณนะคะ คุณได้อัศวินถือถ้วย ราชินีถือไม้เท้า The Emperor ราชินีถือถ้วย แล้วสุดท้ายนะคะ เป็นสามถ้วย ไพ่บุคคลเยอะ นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นการอ่านแบบภาพรวม เพราะฉะนั้นเห็นไพ่เนี่ยมันเป็นสองกรณีนะคะ กรณีแรกคือคุณ โดยเฉพาะคนที่ อยู่ในลัคนาเมษราศีเมษนะคะ คุณเองเนี่ย นะคะ มีใครเข้ามาจีบคุณ นานแล้วนะคะ หรือตัวคุณเองนั่นแหละที่มีคนอยู่ในใจ นะคะ เพียงแต่ยังไม่ได้คบกันเป็นเรื่องเป็นราว เพราะว่าคุณอาจจะไม่แสดงออก นะคะ คุณอาจจะนิ่งเกินไป นะคะ หรือแอบรักเฉยๆข้างเดียว นะคะ อืม ในช่วงสองเดือนนี้บอกเลยว่าจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณเพิ่มนะคะ ขายขนมจีบคุณเพิ่ม แต่ว่าคุณนะคะ ดูแล้วจะรับไว้พิจารณาทั้งหมด นะคะ อ่า รับพิจารณาทั้งหมด อืม ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือกรณีของคนที่ อ่า ถูกตาต้องใจกันอยู่แล้วนะคะ รักกันแล้ว แต่ทีนี้ความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้า เหตุผลเพราะว่า มีบุคคลนะคะ ต้องบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ อาจจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายเขานะคะ คอย ต้องบอกว่าคอยกีดกัน นะคะ อ่า หรือจะบอกว่ากำลังจะพิจารณาเราดู อยู่ว่าเราเนี่ยเหมาะสมไหมนะคะ เพราะว่าผู้ชายคนนี้นะคะ ซึ่งอาจจะมองว่าอาจจะเป็นพ่อของเราหรือ อีกฝ่ายหนึ่ง เขาเนี่ยมองในลักษณะของการที่ อ่า ต้องบอกว่า มองความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เป็นเรื่องของอนาคต อย่างเช่น คุณสองคนเหมาะสมกันไหม นะคะ คบกันจะดูแลลูกเราดีไหม นะคะ งานแต่งงานจะเป็นลักษณะไหน คือเป็นคนที่มองกันไกล ต้องบอกเลย นะคะ ในฝ่ายหญิงเองเช่นกันนะคะ แต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยค่อนข้างจะเอ็นดูคุณหน่อยนะ นะคะ เธออาจจะดูนิ่งๆไม่ค่อยสนใจ แต่จริงๆเธอก็เอ็นดู แต่ว่าก็ยังมี ยังมีอารมณ์ของการกีดกันไว้นิดนึงนะคะ เพราะไม้เท้าถือออกมาทางคุณนะนะคะ อืม เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า อ่า สำเร็จไหม สำเร็จ นะคะ โดยเฉพาะใครนะคะ ที่อยู่ในสถานการณ์ที่ อืม พ่อแม่อีกฝ่ายนะคะ ที่เขาชวนมานะคะ อย่างเช่นชวนไปกินข้าว ชวนมากินข้าวนะคะ ให้คุณอย่าวิตกกังวลอย่ากลัวนะคะ คุณต้องสู้ ไปเพื่อให้เขาเรียนรู้ให้เราศึกษาซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าเราผ่านด่านก็คือโอเค ความสุขมีอยู่ข้างหน้านะคะ ความสำเร็จมีอยู่ข้างหน้า ต่อไปมาดูว่าลักษณะของคนคนนั้นของคุณเนี่ยเป็นยังไง เป็นแบบนี้ไหมนะคะ เพราะคุณมีอยู่แล้วเนาะ อ่า เขานะคะเป็นคนที่ต้องบอกเลยว่า อ่า เป็นคนที่รู้จักสืบเสาะค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งบอกเลยนะคะ เป็นคนที่จะต้องรู้ทุกเรื่องของคุณนะคะ อ่า เริ่มตั้งแต่เรื่องแรกที่สำคัญที่สุดคือคุณมีแฟนแล้วหรือเปล่านะคะ สอง คุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ เรียนที่ไหน ชอบกิจกรรม ชอบสัตว์ไหมนะคะ เสาร์อาทิตย์ทำอะไรไปไหนบ้าง คุณพ่อคุณแม่ทำอะไร มีพี่น้องกี่คน คือเขาจะศึกษาเรียนรู้คุณทั้งหมด เพราะอะไรเอ่ย เพราะเขาไม่อยากที่จะเหมือนกับว่าเวลามาคุยกับคุณแล้วทำต้องมาทำแบบ เอ่อ ต้องมาทำเหมือนแบบไม่รู้จักคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเป็นคนลักษณะที่อยากเหมือนวิ่งตามเมื่ออยู่ต่อหน้า เพราะฉะนั้นเขาจะต้องสืบมาให้ครบ แน่นในเรื่องของข้อมูลนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลยคนคนนี้นะนะคะ ทีนี้สุดท้ายสามใบนะคะแปดเหรียญเจ็ดถ้วยและสุดท้ายเป็นเดอะซัน ถ้าคุณทั้งคู่คบกันความสัมพันธ์จะเป็นในรูปแบบไหนนะคะ จะบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่สดใส แน่นอนมีความสนุกมีความตื่นเต้นอยู่ในนั้นนะคะ คนคนนี้เนี่ยที่จะคบกับคุณเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นคนที่ต้องบอกว่าคุณเนี่ยไม่สาไม่สามารถเดาใจถูกนะคะอ่าเขาจะมีเรื่องอะไรมาให้เซอร์ไพรส์นะคะ มีเรื่องอะไรมาให้แปลกใจตื่นเต้นตลอดเวลา สรรหานะคะ กิจกรรมใหม่ๆทำร่วมกันนะคะ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นคนที่อ่าเสมอต้นเสมอปลายนะคะ คนคนนี้นะนะคะ อืมคบกันแล้วดีค่ะ คู่คู่คุณคบกันแล้วดีมากๆนะคบกันยืดด้วยนะคะ สุดท้ายมาดูซิจักรวาลแนะนำอะไรเอ่ย คุณได้ไพ่สามสิบสามนะคะ จริงๆเนี่ยความหมายของไพ่เนี่ยนะคะ มันจะพูดถึงความอลเวอลเวง ความสับสนวุ่นวายอ่าต้องบอกว่าการต่อสู้เหมือนการทำศึกกันที่ไม่ถูกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้นะคะเราจะมาอ่านให้ตรงกับไพ่พื้นฐาน ก็จะบอกว่า นะคะ กรณีที่หนึ่งนะคะที่คุณ อ่า อืมช่วงนี้นะคะคุณรักใครเข้ามาศึกษาเพิ่มนะคะ คุณจะต้อง อืมพยายาม ตัดนะคะตัดความสับสนวุ่นวายออกนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยพอมากคนมากความเนี่ยมันจะมีความอลเวงเกิดขึ้น แล้วยิ่งเมื่อเมื่อใดเมื่อหนึ่งนะคะที่คนคนนั้นที่คุณรักอยู่ อ่า รู้นะคะหรือรถไฟชนกันแน่นอนนะคะคุณอาจจะ ไม่เหลือใครสักคนนะคะแต่ในกรณีของคนที่มีผู้ใหญ่ นะคะ ต้องบอกว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คอยคอยดูคอยดูพฤติกรรม ของคุณทั้งคู่อยู่ นะคะหรือว่าคอยกำหนดเรื่องความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อยู่ ไพ่ใบนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะคุณเห็นไหม จริงๆอ่ะเขาคือม้าลายนะคะที่อ่าต้องบอกว่าลายกำลังออกให้เห็นว่า เนี่ยค่ะ เป็นม้าลาย แต่ลายข้างนอกจริงๆเป็นยีราฟเนาะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่เนี่ยนะคะก็จะแนะนำคุณว่า ให้คุณนะคะใช้ในเรื่องของความพยายาม เพราะตัวม้าเองเนี่ยเป็นเป็นสัตว์ที่ทรหดอดทนนะคะ อืมคุณต้องพยายามคุณต้องต่อสู้คุณต้องลุกขึ้นสู้นะคะ อ่าใช้เวลา นะคะเพื่อพิสูจน์ตัวเอง นะคะอืม ระยะทางพิสูจน์ม้าการระยะการเวลาพิสูจน์คนนี่เลยคือความหมายของใบนี้ให้กับคุณนะคะ ถ้ายังไงก็ตามถ้าคุณทำได้คุณทำสำเร็จ นะคะความสุขอยู่ข้างหน้า นะคะมีการแต่งงานแน่นอนเห็นไหมคะ นะคะถ้าไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ